Payam kito.
Eh, payam sejuk.
Payam sejuk kan? Kalau kito
ไอ ดอกไม้ผ่าน
แล้วน้ำในห้องน้ำกับน้ำที่เย็นกว่ามันต่างกันตรงไหน
ความแตกต่างในการ kalau di dalam ตอนคนไข้สัมผัสdengan คนไข้ แต่kalau misalnya น้ำที่มันเย็นกว่า แต่kalau คนไข้ yo ใจแบบไม่สบายอยู่แล้ว yo ก็จะสั่น
ใช่
มันก็ด้วยความกระบวนการแบบ dalam กลไกในการเผาความร้อนออกมา
Kito nak ถ่ายโอน dio.
ถ่ายโอน
Nah, itulah.
Ha, gi เช็ดตัวแล้ว
Tapi dak tahu kau betul dak yang kena banyak kau ni.
Tidak lah.
Kan sensor ni lah.
Betul tak? Ha, siap.
จริงๆ คือน้ำในห้องน้ำคือน้ำอุณหภูมิห้องอยู่แล้ว ใช่ มันไม่ได้เย็นมากจนแบบน้ำแข็งดอก แต่ว่าในกรณีคนไข้มันมีไข้ มันก็ต้องเย็นอยู่แล้วนะ ภาวะของเขา เขาก็เย็นอยู่แล้ว ใช่ เพราะการที่เราจะไปขัดความร้อนออกมา คือเราต้องใช้น้ำเย็น คือน้ำที่อุณหภูมิห้องนั่นแหละ ไม่ต้องผสม
Boleh lah saya lah.
Apa
ต้องมีกี่ขั้นตอนอะการเช็ดตัว
ใส่ถุงมือ ล้างมือ ใส่ถุงมือ
Oh, tanyaกี่ขั้นตอน
Dia ada muko,
เช็ด
tubuh, ni.
เข้าใจคำถามเลยไหม เดี๋ยวถามว่ากี่ขั้นตอน ไม่ใช่ว่าต้องอธิบายว่ามีอะไรบ้าง
ขั้นตอนก็คือขั้นตอนการทำ
กี่ขั้นตอน
นี่นะ
อ่ะ iya, aku tanyaกี่ขั้นตอน tak suruh อธิบายมีอะไรบ้าง คือกี่ขั้น